สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ วันทำงานนะคะ วันนี้ ถ่ายคลิป ได้ถ่ายคลิปน้องตัวนี้เอาไว้นะคะ น้องน่ารักมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่ามีเจ้าของหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเวลาที่นุกกลับบ้านเนี่ย ในซอย9เนี่ย ตรงกลางๆซอยอ่ะ จะเจอน้องตัวนี้บ่อยนะคะ เขาจะนอนอยู่ตรง ข้างกำแพงที่เป็นบ้านคนนะคะ เจอบ่อยแต่ว่าไม่เจอทุกวันนะคะ แต่ว่าเจอ แต่พอนุกให้อาหารเขากินใช่ไหมคะ สังเกตว่าเขาจะมารอบ่อยอะค่ะ มารออยู่ข้างกำแพงตรงเนี้ย มารอบ่อย นุกก็ไม่รู้ว่าเขามีเจ้าของหรือเปล่านะคะ แต่ว่า ดูเขาก็ไม่ได้ จากที่ทุกท่านดูทุกท่านคิดว่าน่าจะมีเจ้าของไหมคะ เพราะว่า เขาผิวพรรณดีแล้วก็ไม่ได้ดูเหมือนป่วยเหมือนโทรมนะคะ แต่ว่า อาจจะมาเล่นซุกซนมานอนบางวันเห็นนอนเล่น ส่วนคลิปอันเนี้ยเป็นคลิปที่เจอน้องตั้งแต่ครั้งก่อนนู้นนะคะ ครั้งก่อนนู้นก็ได้เอาอาหารให้กินเหมือนกัน ตรงที่เดิมเลยค่ะ ตรงกลางซอยที่เดิมเลย ก็แถวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า ตรงนี้เป็นกลางซอยมันมีแมวเยอะเหมือนกัน หนูก็เห็นอยู่ ทั้งมีเจ้าของ ทั้งไม่มีเจ้าของ ถึงมีเจ้าของดูหมาตัวนั้น หนูต้องยืนเฝ้านะคะ เดี๋ยวมาแย่งน้อง แต่เขาไม่กัดแมว แต่เขาจะมาแย่งอาหารกิน ถึงมีเจ้าของนะคะ ไม่ได้คุมกำเนิดแมวเยอะเงี้ย เขาก็ไม่ได้สนใจ มันก็ไม่ต่างจากแมวจรนะคะ แมวตรงกลางๆซอยเนี่ย ก็น่าเห็นใจน่าสงสารพวกเขานะคะ แต่เขาก็เป็นแบบกลัวคนนะคะ กลัวคน ส่วนตัวนุ้ยอยู่ท้ายซอย บ้านนุกอยู่ท้ายซอย ตรงท้ายซอยน่ะ ก่อนที่นุกจะมาอยู่อ่ะ เยอะเหมือนกันค่ะ แมวเยอะเหมือนกัน แมวที่มีเจ้าของแล้วเจ้าของไม่ได้สนใจ มันก็คล้ายกับแมวจรนั่นแหละ พอนุกไปอยู่ก็ได้ทำหมันได้อะไร ได้เป็นสะพานบุญได้อะไรอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันเนี่ยค่ะ ก็ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้น เรามาดูเหมียวเล็กนะคะ เหมียวเล็ก พูดถึงว่าถ้าตรงที่นุกมาอยู่อ่ะ ถ้านุกไม่มาอยู่ ถ้าไม่เป็นสะพานบุญทำหมันทำวัคซีนทำอะไรให้นี่ เยอะเหมือนกันค่ะ เยอะเหมือนกันแมวอ่ะ เยอะเหมือนกัน แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ ไม่มีลูกเล็กเด็กแดงเกิดขึ้นมาแล้ว โอ้ยแลบลิ้น แลบลิ้นใส่ท่านผู้ชมเหรอคะ นุกก็ถ่ายคลิปรวมๆเอาไว้นะคะ มาทำคลิป เพราะว่าวันนี้เป็นวันทำงานนะคะ ถ่ายรวมๆเอาไว้ก็เอามาตัดต่อใส่กันให้ทุกท่านได้ชมนะคะ เพราะว่า วันทำงานเมื่อวานนี้ก็ หลายอย่างไม่ได้มีเวลาถ่ายคลิปไว้ เมื่อเช้ายิ่งเร่งรีบมาทำงานนะคะ ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ ตรงที่นุกอยู่นี่มันไม่มีแมวแม่ลูกอ่อนแล้วนะคะ เพราะว่าเราทำหมันทำอะไรให้หมดแล้วนะคะ จากทุกๆท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกระเป๋าไว้เหมือนเดิมนะคะ กระเป๋า ยังมีอยู่นะคะ กระเป๋า ก็การขายกระเป๋าครั้งนี้ทำให้นุกได้รู้ว่า อย่าลงทุนอะไรเลย เพราะว่ามันขายยาก ขนาดกระเป๋าราคาแค่ไม่ถึง200มันยังขายไม่ได้เลยนะคะ เราได้รู้อะไรหลายๆอย่างนะคะ ก็ ถ้าไม่ได้ขายก็คงจะ เก็บเอาไว้ค่ะ เก็บเอาไว้สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ